สวัสดีครับ วันนี้ก็นี่เลย Full Aluminum Profile Cockpit จับคู่กับ อาร์ สาม บวกคลัตช์นะครับ ชุดเล็กชุดน้อยชุดใหญ่แค่ไหนบริการเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปติดตั้งกันที่ตลิ่งชัน Let's go นี่เดี๋ยวขอไว้ตรงนี้ก่อนนะ ส่วนนี้เป็นสติกเกอร์ตัวคาร์บอน Kevlar นะครับ อันนี้
เอาไปทำอะไร
ติดตัวพ่วงครับพี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้นของทาง GGK ครับที่ให้กับลูกค้า
เราติดให้เลยได้ไหมอะ
นี่พี่ลองเช็คของก่อนได้เลย
ของใหม่ต้องทุกเลย
นี่ตัวเบสนะครับผม เบส อาร์ สาม ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบส อาร์ สาม ก็ติดตั้งกับชุดรองรับเลย ตัวเพจยึดแป้นนะครับโมซา
หน้าตา
ขั้นตอนต่อไป ลูกค้ามีคลัตช์ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเท้า เปลี่ยนแป้นเบรกไว้ตรงกลาง
เนี่ยกาญจนาเนี่ย
มาก็ผมก็มาทางนั้นแหละครับ
เออ
ห้าสิบโล
ลงพระรามสองเนี่ย
ใช่ครับ
วิ่งกาญจนามาต่อโอ้โหอย่างไกล
โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่า ซ้ายซ้าย ปิดเฮา อ่า เสร็จแล้วเอ่อดาวน์โหลด install ออนไลน์ครับ อันซ้ายอ่า
เนี่ย
อันนั้นเลยครับ
มาแล้ว แล้วก็
โอเค เสร็จแล้วคลิกที่ไฟล์ อ่า คลิกไฟล์นั้นเลย
install มันไปเลยนะ
ใช่ครับ กด อันนี้ก็กด continue เลยครับพี่ continue ต่อเลยครับ อ่า แล้วก็กดเอ่อ accept ไปเลยครับ license แล้วก็ continue ต่อเลยฮะ ต่อเลยครับ โอเค อ่ะ อันนี้ถอดตัวนี้ละ วันนี้ลูกสนุกนะครับ โอเค นี่ สวย สวยเลย เกียร์แน่นตึบ
อ่านี่
อ่า Moza นี้หลังจากที่พี่เปิดมาแล้วใช่ไหมครับ
เอออ่ะ
อ่า ตอน เนี่ยครับ พอเปิดเครื่องมาเสร็จเข้าที่โปรแกรมเนี้ยครับ แล้วจะมีปุ่มสวิตช์ด้านหลังตรงเนี้ยครับ ของพวงของตัวเบสอะ
อืม
ก็คือเป็นตัวสวิตช์ on
อันนี้เปิดยัง
อ่า อันนี้ เด้งเข้าคอมเรียบร้อยแล้วครับ อ่า
อ๋อ
คือตัวโปรแกรมเขาก็จะรู้ว่าเราได้ทำการจับคู่กับตัวนี้
อันนี้ทำครั้งแรกตอน setup ครั้งเดียว
อ่า ทุกครั้งที่พี่เปิดคอมอะครับ เปิดคอมที่ที่จะเล่นนะครับ
อ๋อเวลาจะเข้าเล่นก็ต้องเข้าทุกครั้ง
ใช่ใช่เนี่ยกดปุ่ม power ตัวเนี้ยครับ ตัวกดเปิดส่วนตอนปิดก็คือพี่กด shutdown ปกติได้เลย
อ๋อ
อ่า
อันนี้คันเร่งใช่ไหม
ใช่ครับ คันเร่ง
โชค
คันเร่งเบรกคลัตช์อะไรพวกเนี้ยครับ คือเขาก็จะมีขึ้นให้สตาร์ท ถ้ากด start calibrate ก็
อ่ะ
อ่ะ กดสตาร์ทกันเนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ สเกลขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานปกติ อ่า ก็กด end ได้เลย
อะไรเนี่ย N อ่ะ
ครับผม
อันนี้อะไร
อ่า กด next next step ก็ได้ force feedback ตัวเนี้ย มันเราเปิดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่
อ่ะ
ใช่แต่
เอาสักเจ็ดสิบได้ไหม
อ่า เจ็ดสิบได้
อ่า
พี่คลิกตรงนี้ก็ได้ หรือพี่จะลากไอ้ตัวตัวแถบสเกลตัวนั้นก็ได้ครับ
อ่าได้ได้ โอเคเอาสักเจ็ดสิบก่อนแล้วกัน
อ่า ครับผม ใช่
เดี๋ยวไม่ไหว
แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ไอ้ตัว force feedback หน้าเนี้ย คือมันจะอยู่หน้า home อยู่แล้ว
อ่ะหน้าเนี้ยเหรอ
เนี่ยครับ เห็นไหมฮะที่พี่เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบอ่า
อ๋อ โอเคโอเค
แค่นี้เลย อ่า ส่วนต่อไป อ่า พวงมาลัยเสร็จ แล้วก็จะเบสพวงมาลัย แล้วก็เป็นแป้นแป้นเหยียบ
นี่นะ
อ่า พวงมาลัยอันนี้ก็
เย็น
ตัว ตัวแป้นอันเนี้ยครับ คือมันจะมีเป็นกราฟให้เมื่อกี้ครับ อ่า ตัวแป้นเข้ามาแล้วเนี่ย พี่ลองกดก็ได้ เทสปุ่ม เนี่ย
อ๋อ
ใช้งานได้หมดหรือเปล่า เนี่ยครับ กด test ได้หมดเลย
ครับ
ครับผม แล้วก็ตัวแป้นแป้นเหยียบ
อ่ะ
อ่า เนี่ยครับ มันมีให้เปลี่ยนกราฟเป็นแบบว่าเนี่ยครับ ตามแบบเขาเลยอะที่ที่เขาเซตมาให้อย่างเงี้ยพี่
ตรงไหนเนี่ยเหรอกดตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาแต่แต่แต่ละแป้นอย่างเงี้ย อ่า วิธีการ calibration ตัวเกียร์ของ Moza ตัวนี้นะครับ อ่า พี่กดที่ start calibration เลย อ่า เสร็จแล้ว วิธีการเซตก็คือเข้ามาที่ตำแหน่งเกียร์ R แล้วก็ตำแหน่งเกียร์เจ็ดนะครับ แล้วก็มาเกียร์ R อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่เกียร์ว่าง อ่า มันก็จะขึ้น success นะครับ หรือว่าถ้าไม่รู้ว่า calibration ยังไง พี่ลองดูตรง calibration ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าวิธีการ calibration ต้องทำแบบนี้ อ๋อ มีแล้ว
ดีแล้ว
อ่า พี่เข้าที่ setting ครับ กดที่ setting เลย setting เสร็จแล้ว อ่า เลือกที่ control ครับ อ่า เสร็จแล้วเลื่อนเลื่อนลงมาเลยฮะ View อ่า เสร็จแล้ว steering พี่พี่คลิกได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วก็หมุนพวงมาลัยเนี่ยครับ โอเค ในตำแหน่งต่อไปพี่คลิกคันเร่งเลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็เหยียบนี่นะครับ เหยียบคันเร่ง โอเคครับ ตำแหน่งต่อไปเลยครับ เบรก อ่า เหยียบแป้นเบรก โอเค เรียบร้อยครับ คลัตช์เหยียบคลัตช์โอเค เรียบร้อยครับ อ่า เกียร์ ตำแหน่งเกียร์ button
ตรงไหนพี่
อ่า ลอง button ครับ button อ่า ใช่ครับ shifter ครับพี่ เดี๋ยวนะ H shifter H shifter อันที่สองครับ ลงลงลงมาครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า อันนี้ครับ use ใช่ครับ อ่า ตำแหน่งเกียร์หนึ่ง เดี๋ยวผมเข้าตำแหน่งเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ หนึ่ง โอเคครับ สองเลยครับ สอง เข้าตำแหน่งเกียร์สอง สามเลยครับ อ่า เข้าตำแหน่งเกียร์สามนะครับ สี่เลยฮะ สี่ ห้า โอเค หกครับ เจ็ด เกียร์ถอยครับ เกียร์ R อ่า เกียร์เจ็ดกับเกียร์ R ตอนเวลาพี่จะเข้าพี่ต้องกดลงก่อนนะครับ โอเค สรุปชุดนี้ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย Full Cockpit Aluminum Profile พร้อมกับนี่เลย ชุด อาร์ สาม แป้นเหยียบและลูกค้าต้องการคลัตช์กับเกียร์ HGP Shifter นี่นะครับ เรียบร้อย ส่วนจอกับขาตั้งทีวี อันนี้ลูกค้าเขาหามาเองเนาะส่วนไอตัว Set Position เซตตำแหน่งของลูกค้านะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือลูกค้าแจ้งว่าคุณพ่อเล่นกับคุณลูก เราก็เลยเซตเป็นแบบว่าอยู่ระหว่างกลางระหว่างพ่อกับลูก ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดอลูมิเนียมโปรไฟล์แบบนี้กับพวงมาลัยตามที่ลูกค้าต้องการก็สามารถแจ้งมาได้ทาง GGK นะครับ คล้ายๆอาหารตามสั่งก็ GGK นี่แหละครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ